เค สวัสดีครับผม เพียว สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน โอเค ได้อะไรกินข้าว ได้ผัดอะไร ผัดอะไรนะ ผัดพริกเหรอ ผัดถั่วด้วยใช่ไหม
ครับผม
ผัดถั่วครับผม ผัดถั่ว ฝั่งเพื่อนบ้านเราครับผม
ได้นะมัน
เขาเจ้ากินข้าว เขาเจ้ากินข้าวครับผม เป็นตาแซ่บอยู่ด้วยล่ะครับ อร่อยไหมพี่เมา อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยเนาะ อันนี้คือเราทำเองใช่ไหม เราทำที่ห้องแล้วก็เอามากินนี่ใช่ไหม อ๋อ ประหยัดเงินด้วยเนาะ เพียวอิ่มแล้วเหรอ อิ่มอะไรเร็วจัง ยาวอร่อยไหม พี่เลนอร่อยไหมพี่เลน อร่อยอยู่เนาะ ทำเองกินเองไม่อร่อยได้ยังไงใช่ไหม ทีมงานกินข้าวครับผม ครับผมเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม พี่น้องฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ช่องใหม่ครับผม เพียวแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับผม